กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สาวจันกับสาวปีกะสิมาตำบักตองพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ก็เป็นเขินๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะสิตำบักตองให้สาวจัน นี่ตอนนี้สาวปีเพิ่นกะกำลังตำบักตองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ใส่บักตองเนาะ ตำไป
บ่ใส่ปลาแดกก่อน ตำให้มันแดกก่อนบ่ สาวจันมาหาเพิ่นเนาะมื้อนี้มาเล่นนำเพิ่น ว่างๆพ่อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปไส ไปไสบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดเด้ อาจสิบ่เห็นหน้าสาวจันเนาะ พูด
ได้ยินเสียงเหรอ ซอยก่อนซอยก่อน
ผักกะแยงซื้อมาบ่คะ
เออ
หรือว่าอยู่นา มื้อนี้มาชิมฝีมือเพิ่นพ่อแม่พี่น้อง
ใส่ผักขะแยง ใส่ลายเสียบลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อย เป็นนัวผีใส่หลายเสียบหลาย
เออใส่ลายหอมลายแต่นี่ใส่ลายแสบลายเลย ใส่น้ำตาลน้ำมันจังผสม
ประเทศไทยเขาเอิ้นหมายว่าหมาก กระท้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ว่าอันทางลาวเขาเอิ้นหมากตอง
ต่อไปใส่น้ำปลาใส่น้ำปลา
เออซื้อซอสแม็กกี้มากินได้เนาะ
ใส่ลายเค็มลายแต่
บ่ใส่ปลาแดกบ่
ใส่แต่ว่า โอ้ยปลาแดกเขาก็สมา หอมทะเล
ปลาแดกบ้านเฮาเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เอาก็สองไปเบิด
อยู่เทิง คนงามเฮ็ดกินให้กินบัดนี้ โดนๆเทื่อพ่อแม่พี่น้องสิได้กินฝีมือเพิ่น พอได้มาหากันจักเทื่อนะ เพราะสาวจันกะคาเวียกหั้นนะเพิ่นก็คาเวียกของไผของมันเลยบ่ได้แบบว่าไปหากัน เสียงหกหลัง
เสียบมาเนี่ย
เค็มบ่จ้ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
น้ำลายแตก
ข้าวมันใส่มะเขือมันเหมือนสมเนาะ
เออมะเขือเฮาบ่มี
นี่อยู่บ่ใส่
บ่
บ่แซ่บ เอาสมๆนี่มันแซ่บ ใส่น้ำปลาซะ แซ่บเลยบัดนี้
แบบนี้ อืม ได้ตามเดียวเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิมากินมัน
ชิมเบิงชิมเบิง
ข้างซ้ายจ้ะ ข้างซ้ายกับข้างขวา ผักบ่มี
แซ่บได้พี่น้องแซ่บได้
โอ้โห
แซ่บว่าชาวจานนะ
แซ่บ
นูปวดอะไรเดียว
ฝีมือสปี หมักแซ่บอีหลี
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
เอาไม่ท้องคือบ่เอิ้นแล้วบ่ ไม่ท้อง
ไปเอิญมาทองมากินนำกันก่อน
ให้กินวัวไปละ อืม แซ่บพ่อแม่พี่น้อง น้ำมาบ่
กินต่อพี่น้องกินต่อ
มีนอนเลย
อันนี้มันยังแซ่บกินด้วย นอนหมกตอง
บ่
กินคำใหญ่ๆเด้อพี่น้อง อาจารย์กินคำใหญ่ๆเบิ่งนะ
มีผักไหมเนาะ นี่พ่อพี่น้อง เต็มบ่วง
ต้องขอค่ะ แซ่บแซ่บ พอไม่ได้กินนะที่บ้านนะ แซ่บได้ ถ้ามีปลาแดกแห้งสิแซ่บเนาะ
อืม ปลาแดกบ่มีบ่
มันหนาวกูอยากใส่ได้
อย่ามา
ไป
เอาไปเถอะ ระวังดำ
เสียหายแม่ทองกินน้ำเนาะ แม่ทองชีบชีมือขอตามหมักตอกมันเป็นจังไง
แซ่บ คนงามตำแซ่บ
พอแล้วจิ
ยืนแห้งดี
พอแล้ว มันไม่เป็นทอง
ตายอะไรอยู่บ่
แม่นโดนโดนแห้งดีสามนาทีแห้งดี
คำใหญ่ๆแบบไหมท้อง
อืม แม่นบ่
หืมตอนนั้นที่มันใหญ่มันอ่ะ
นอนบ่ได้
อืม
ปลาแดกใส่นิดเดียว
สมเด้อ
สม
แซ่บบ่แม่ท้อง
น้ำตาลใส่บักหลายๆเลยยังสม
น่าบ่ใส่เอาแต่น้องบ่ใส่บักเกลือเนาะ
อืมหมูเกลือ
นี่อีของคนบ่อยากใส่
ปีบ่บ่แซ่บ
พอแล้วบัดแล้วเขาจังจังถ่ายอีก
ปิดคลิปไหมนะปี
มันเฮิงละฮะ
ปิดคลิปไหมนะ
ฮะ
ปิดคลิปไหมนะ สีแดง
ขออนุญาตกิน
นี่ตอนนี้สาวจันกะ สิได้เมื่อแล้วเนาะเพราะว่า สปีเพิ่นมาส่ง
คนขับรถเนาะ อยากเป็นรายเดือนนะ
แดดพ่อพี่น้อง
อยากเป็นรายเดือนนะ เดือนหนึ่งห้าร้อย แล้วมันก็ยังพอเดือนหนึ่งห้าร้อย
อืม มาแล้ว จอดอยู่นี่
แต่แต่แต่
โอ้
แต่
หวดแล้ว
ค่ะ
นี่
ปวดเบาเด้
อะ
กลายเป็นเด็ก
เจ้า
สิบ
มาปอ อันกะฟังบ้านของ สาวจัน นี่ตอนนี้กะเฮากะขามมาฮอดพังวัดตั้งนานเลยเนาะเฮากะสิเมื่อได สำหรับคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามสาวจันด้วยเด้อสาวจันกับสปีกะสิได้ไป บ๊ายบาย